skill อะไรอะนะ โอ้โห
เชี่ยเลเตอร์เปิดใหม่เริ่มเปิดใหม่คุยกับใครวะ
โอ้ย เฮ้ย
มนุษย์อยู่
ติดอะไรวะ ยิงมัน
มีกูไปป้อมมนุษย์อยู่
ไถ
เอาถ่ายมันอีกถ่ายมันถ่ายมัน
ไถ
ตาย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 
ไถ
โอ้ลอง skill กูเปิดในโทรกูเปิดในคอมมานะ
เออ
ใส่หูฟังอะนะ เหี้ยอะไรวะ
โอ้โหไอ้เชี่ยกันโอไม่ไหววะ
โอ้ไม่ไหว
เยอะ โอ้โหแม่งเวนอมไอ้เหี้ย
ไหนอีกเวฟหนึ่งเข้าแล้วกันได้ไหมล่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วคีปมาหมดละ
ห่วยเอ้
แพ้
ย กดอัดคลิปเลยกดอัดคลิปเลย
ใครอะ ก็เป็นเป็นโจ๊กวะ
นะ ที่สกัด
จำชื่อแล้ว
จำชื่อไม่ได้หรอกแต่กูแต่กู
กูจำชื่อได้
น่าจะทีมเดิมอ่ะน่าจะทีมเดิมเลย
It's your turn to pick.
เออ เนี่ยใช่ป่ะทีมเดิมป่ะ
เหี้ยเอ้ย
ทีมเดิมเลยตัวเดิมเลยตัวเดิม
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยทีมเดิมไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ยจะแก้มือมึงไอ้สัตว์เอาเกมอะไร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 
อะไรเหี้ย มันจะเจอกู
เดี๋ยวกูไปแก๊งล่างบ่อยๆเลยเดี๋ยวกูเข้าล่างด้วยไอ้นาคอสตาเฮียมันเล่นไม่ไอ้นี่เท่าไหร่
มันก็เล่นได้แต่ว่าแค่ แค่เมดมันไม่ได้เดิน
ทีมกู ทีมกูมาด้วยกันสองคนอีกแล้วมึงเห็นไหม คนไปคุยกันสองคน
กาลีเนี่ยแม่งจ่าย damage โคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลย
คิวบนพื้นมันอย่างแรงไอ้ห่า
อ่าเอาอีกแล้วนะเรียบร้อยแวนกูแตก
เกือบแตกไอ้เหี้ย
เหมือนกูเลยต้นเกมอะเสียฟิกไปก่อนแล้วก็ โดนยับ
เฮ้ยเยส อิลูเมียได้อันติเฮ้ย ได้อันนั้นอะไรมันเรียกว่าอะไรวะ
กูโดนกดอะไรไอ้เหี้ย กูความ ดี พี เอส อะ
อิลูเมียได้
กูถือว่ากูบอกแล้วนะ
ล่างลงแล้วนะ
กูเดินติดอะไรวะ
โอ้ทำไมช้างมันกดทำมันสองรัวๆวะ
ไม่มันเป็น passive เฟิร์ส
หรอ
เออ
อืมมันปรับมาใหม่แล้วมันจะเด้งเรื่อยๆคือมึงตัวมึงจะไม่ติดสถานะเข้าใจ
อ๋อคือแบบเดินทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม
เออทั้งวันทั้งคืนชมผสมฤทัยไปเลย
เออ
เฮีย
ทุกๆสี่วิหรือเปล่ากูจำไม่ได้
อืมโอเคเจ๋ง
แม่งแบนฟอร์เรนกูไอ้สัตว์
ใครแบนฝั่งนู้นเหรอ
มันเออ ไปข้างล่างเล่นได้นะอมสี่คนอ่ะ
เออกูรู้ ไอเชียโจ๊กจะเข้าหรือเปล่า
กูโดนกดเลนจัดเลย
ไอเฮียนี้ก่อนเลย
เฮ้ย
ไอ้กูรี
เออ
เอ้ยสวยสวยสวย
เฮียนี่ก่อนเลยฆ่าทีละคน
เอ้ยคิวก๊อตลงคิวก๊อตลงคิวก๊อตลงแล้วคิวก๊อตลงแล้ว
เห็นแล้ว เดี๋ยวกูอ่ะจะเอาไอ้นี่เหรอ
เอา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 มังกรได้ไอ้เหี้ยได้บอกว่าไอ้สัตว์ป่ามอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ป้ามันก็กำลังลงมาเหมือนกัน
ปลา ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่
กูลงไปกูลงไปเอ้ยสวยสวยพันนี้สวยเอาเลยออกเลยออกเลยพอแล้ว
ได้โอมาได้โอมาได้โอมา
เฮ้ยออกได้แล้วออกเลยได้ออกเลย เฮ้ยสวยสวย
ไปเคลียร์เวฟเดี๋ยวกูขึ้นไปเอาบูต่อแล้วไปเอาดาร์กต่อกู
มึงมึงซีซีมึงเยอะมากไหมอะ
รอก่อนโอมรอก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดักตอนนี้ดักตอนนี้เสียเปรียบเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กูดูให้อยู่ดับบัฟมึงไม่โดนตี
ซีซีมันเยอะมากไหม
โอเค
ทีมเยอะมากไหม ไม่สู้ไอ้สัตว์ไม่สู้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 
กูขึ้นกูขึ้นรองเท้าล้างสถานะนะ
เออขึ้นเลยขึ้นเลยมึงขึ้นอยู่แล้วแหละ
ไม่ห้องกูมันเป็นรองเท้าตีไว
เป็นอย่างนี้ทุกกูแบบแล้วแบบทุกๆสี่วิมันมันมันแปลนทีนึงแล้วนี่กูไม่อ๋อไม่โดนแคนเซิลโอเค
ไปปัน
รอก่อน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  รอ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 
เดี๋ยวรอ กาลีไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอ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 
ผมเปิดแมปมาแล้วกัน
ที่ต้องออกว่ะเราเราน้อยกว่า
กูฟันกระด้วงอยู่เนี่ย
เพราะกูมีอันตีที่ล้างสถานะอยู่แล้ว
โอ้โหไอ้เชี่ย
โอ้ระวังเยอะ
ออยได้ออยได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูตายคนเดียวไม่เป็นไร
พลาดไว้เฮียเวสเลียนเบสไม่ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เฮียอิลูเมียกูตาย
ไม่ตายไม่เป็นไรซีซีเยอะไอ้เหี้ย หนอมันก็เล่นดีไอ้เหี้ย
โอ้มึงทำมึงทำอะไรกับทีมกูไว้ไอ้เฮียตากูกับทีมพวกมึงคืนว่าไงสัส
โอ้ยมันเดินไม่ค่อยออกนะสิ มันเดินไม่ค่อยออก
จำแล้วนำไปใช้เราต้องจำแล้วนำไปใช้ไว้เราอะเรียนรู้จากความผิดพลาดไป
มันเดินไม่ค่อยละออกละสิมันเดินไม่ค่อยจะออกละสิ
เฮ้ยใครโดนนะเฟิร์สเหรอ
เออได้อยู่
ตายนะ
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
อืมไอ้เหี้ยเอามั่งไอ้สัส
ไม่มี ทีใดที่จะหยุดกูได้
ไม่มีสิ่งใดที่หยุดได้ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ขาดนะเฟิร์สนะ
ใช่
คีบเข้ายังอะนะ
รอแล้ว
กำลัง
แต่ไม่แตกนะโอมคีหมด
เอ้า
บนหายล่างหายหมด เอาเอาเอา ตายหาย
อืมแม่งไม่แหวนแม่งไม่เซฟหรอ
แวนเดินเข้า
บอกให้เล่นในบ้านไอ้เหี้ย
แวนมาเดินมุมแย่เมื่อกี้ โอ้โห
เสียหมด
ในบ้านก็ ไม่ช่วยเลยเลย
ว้าเซ็งว่ะเสียเปรียบเขาอีกแล้ว ขึ้นบนหมดเลย
ไม่เสียไม่เสียกูชนะกูชนะ
คิวกอดขึ้น
สวยอยู่ก่อนไป
อ๋อไม่น่าตายคิดก่อนไม่มีเลยแหละ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดจริงแล้วเอาเวฟไปเลยเอาเวฟไปเลย
สลับสลับ
พิมพ์บอกมาเลยไม่ไม่รู้
มึงเออเนาะ
กูตายแล้วเนี่ย
ซีซีโว้ย
ปล่อยบนได้เลยมึงไม่ไหวอ่ะกูกูอยู่ล่าง
ไม่ได้ ใครเข้าไปอ่ะ
แล้วกู
กูก็โดนเลย
เลือดกูไม่ไหว ขวยเสียกมาอีก โอ้ไม่ต่างจากเดิมเลย
กลางเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูดันเลนอยู่เนี่ย
บนสองหนึ่ง โอ้โหเสียหมดอย่างเงี้ย
โอ้กลาง วิ่งอยู่
กูกำลังไปปิดปิดหลังปิดหลัง เฮ้ยเฟิร์สมามาปิดได้นะ
อยู่อยู่
แปลวแปลวแปลวโจ๊กแปลวโจ๊ก
ยกอยู่ยก
โจ๊ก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 
แล้วบนนะบนแวน
สบายเนี่ย คุยอะไรคุยอะไรแม่ยี มาดิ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 ไหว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 เนี่ยไหวไหวไหว
เออ สะโล
ไหวไอ้สัตว์ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
สวย
โอ้สะ
ทั้งวันทั้งคืนไอ้สัตว์กูสกัดทั้งวันทั้งคืน
สโลมากๆมันเดินไม่ค่อยออก
อยากจะ slow มากๆอยากจะ slow มากๆเฮ้ยมาแล้ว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 
เดินไม่ค่อยออกเลยสินะ
เพื่อตัวไปกันไอ้นั่นให้เลย มันยิงกันตีมา อะไรอะไร เอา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 
โอ้
ก็เดี๋ยวช่วยอิลูเมียดันกลางก่อนนะ
เออเออเอาเลยกูรอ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 เก่ง
วิ่งก่อนเลย
นี่ไงสัตว์เป็นไงล่ะ
วาบใส่แล้ว ไอ้สัส
เฮ้ยกูกดตีบ้านไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหแม่งน่าโดน
มัน ไงวะ
แวนถอย
กลางแตกเนาะเอ้ยเดี๋ยวกูกูตีให้กูช่วยกูช่วย
ไม่ได้โอมามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระหว่างระหว่าง amulet กับ เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรไอ้สแตท มึงว่าไหนดีวะ
ออกเลยออกเลยออกเลยกูหมดแล้วกูหมดแล้ว
ควรเราวิ่งแบบ
amulet ไอ้นั่นใช่ไหมสร้อยเขียวใช่ไหม
เออสร้อยเขียวกับเกาะ
สร้อยเขียวกับอะไร ฮะ
สร้อยสร้อยเขียวกับเกาะเด้งเลือดอ่ะ
ไอ้นี่ใช่ไหมไกอาใช่ไหม
ไออาร์
เออ
ดีคนละแบบ
แล้วแล้วไกอามันดียังไง
ไกอาก็รีเลือดรี
ไออาร์มันเด้งเลือดตลอดเวลา
อืมเด้งตลอดเวลา
แล้ว amulet
amulet ต้องหยุดการต่อสู้สักพักหนึ่งถึงจะรีแต่มันรีเต็มรอดเลยนะไกอามี cooldown ไกอาดีกว่า
เออ เหรอ
อืม ไหวเนี่ยเห็นไหมไหวเลยสัตว์กูหยิบตัวตัวดีๆมามันเล่นไม่ได้หรอก
ที่จริงซูเปอร์แมนตาที่แล้วก็ดีนะ
มันดีมันดีแต่กูไม่ไหวไง ฮายาเต้ไอ้เหี้ย
แล้วเมจ
ฮายาเต้ไอ้สัส
เดียวกาก็รู้เรื่องแล้ว
เอ๊ะโอมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ข้างล่างข้างล่าง
เอ้ย
ไปตีไปตีถึงไร เฮ้ยโอ
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
นี่ไอ้สัตว์เป็นไงล่ะกูกูฟิกด้วยกูกูฟิกด้วยไอ้เหี้ยมาดิเฮ้ยช่วยช่วยช่วยดิล้างหน่อยล้างล้างเขาหน่อย
มาทานเลย ล้างไปแล้วล้างไปแล้ว
กูตัวมึงออกโลเนี่ย ไม่มีตัดเลือดนะโอ
ไม่มีก็ช่างแม่ง
ไม่มีซีซีใดที่หยุดข้าได้
โอ้โหยันนิดเดียว โอ้ตัดเลือดแต่มันอย่างนี้
อะไรอะไรอะไรนุ่มอะไรนุ่ม
ไม่ไหววะ ไม่ไหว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  ไม่ไหวไว้สัส
ออกโล่เลยดีกว่า
เราสกัดไหลเบิ่งให้หน่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหเฮียดวงมันอยู่ไอ้สัส
เอาล้าง เอาล้างสองรอบแม่งเลยไหม
กูว่ามึงออกโลดีกว่านะ
เออกูออกมาแล้ว
ล้างอะ ออกโลดีกว่าแล้วก็พอล้างเมียนตีอะออกโลดีกว่าคุ้ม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 กว่าเยอะเลย
โอ้โหเต็มมานั้นเลย
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวกูการบนให้ แวนไปบนแล้วไอ้เหี้ยกูล่างเลยนะ
เดี๋ยวกูจะไปสาดน้ำได้ทันไหม คูก่อน
ตัดได้แต่มึงไม่ได้ดาร์กหรอกไปได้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 
เฮ้ยมึงไปไป เฮ้ยได้นะ เฮ้ยสวยดีวะ
เอาไม่ได้ดาร์กไม่เป็นไรเอาคนโอ้ห่วยยืนทำเหี้ยตรงเนี้ย ถอยเลย
มีคิวกอดไอ้สัส
ไปสาดน้ำไม่ได้อะไรเลย
ไม่เป็นไรถือว่าได้ได้โซน
ให้กู save มึงยังไง
เชงตี
เฮ้ยหลุด
ห่วยลาดบัฟกู
ไล่มันดิไล่มันดิ
บล็อกให้กูบังให้อยู่โล่
สวยสวยสวย
ล้าง
กูพอแล้ว
โกกาลีให้แล้ว
สวย
กูพอแล้วกูพอแล้วกูเจ็บ
ถอยเลย
โอ้การเด้นสตาร์ทเนี่ยครับ
เออ
ไม่ไหวโอมเฮีย
คิวก่อน ไม่ได้เฮียมันเป็นตัวตีสู้อ่ะ
ออกแต่เลือดดีกว่า
มึง สายปาดอ่ะ
ออกแต่เลือดไม่คุ้มไอ้เฮียต้องออกแทง
ก่อนจะท้อนมันได้ตัดเลือดตัว
ไม่ได้ไม่ได้ ได้มั้ย
เออไม่ได้เฮียไม่ใช่ทอนเมลเลยครับ
พรเมลโตต้าไหม
เฮีย
เอ้า
เฮียแบบว่าได้ได้สถานะตัดเลือดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากได้มาก
เอาดวงเข้าอิลูเมียตาย
อ๋ออ๋อเฮ้ยรับหน่อยสวยสวยสวย
รับยังไงก็ตายเหี้ย
จะได้รับยังไงวะ โอ้เต็มเต็มเลยเต็มเลย ตายห่า
เฮ้ยเข้าผิดไอ้สัตว์อันตีก็ไม่โดนฟิกก็ไม่โดนไอ้เหี้ย ออกเลยออกเลยออกเลยมีล้างปะ
โล
เออสวย เออได้โอมทำเว็บเลย
ให้กูทำยังไงก่อนไอ้เฮียมึงไปอยู่กันอย่างนั้นอะ ไอ้สัตว์
เหี้ยคิวกอดว้าปะเอ้ยเฟิร์สคิวกอดว้าแบบกดให้หน่อย ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว โอมตัดเว็บกลางให้หน่อยโอมตัดเว็บกลางให้หน่อย
เฮ้ย โอ้อันตีลงหัว เฮ้ยโดนป้อมอีกตาย
เดี๋ยวกูฆ่าไอ้พวกเหี้ยนั่นหมดเอง เดินมาตรงๆเนี่ย
เอาเลย
อะไรดิ
ก็
จกจกไพ่แล้วจกไพ่แล้วจกไพ่แล้ว จกไพ่แล้ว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 
ยกซ้าย มันมันมันติ อุ้ยเหี้ย
มันฟิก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 
มันปิกมันมันอันติเอโอมาแล้ว อุ้ยมันพ่ายแล้ว มันรู้พ่ายไหม โอเค
ดวงไปหาแวน ดวงตีบูอยู่ โอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดกูเข้าไปกูตายจริงนะเมื่อกี้กูพูดจริง
โจ๊กยิงตายฮะ
มึงจะเอาบูกูไปทำเหี้ยอะไรเหี้ยเข้าไปมึงก็ตายไอ้สัตว์ กูเหนื่อยใจกับไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหม
กูเป็นกูเป็นช้างกูไม่มีซีซีนะกูพูดไว้ก่อนกูเป็นสโลนะ
เฮ้ยโอ้โหออกได้ป่าวะ ได้วะ
ข่วย
ไม่น้ำคนละทางกันวะ
ถอย
ล้างโล่ล้างโล่
ล้างไปหมดแล้ว
โอ้ยเฮ้ยหมดไวสัตว์ ดูกอตัวเดียวไอ้เฮ้ย
แพ้อีกแล้วอะไรเหี้ยข่วย
ถ่วงมันไว้ถ่วง
โอ้ไม่ไหว
เออสบายมีฟิก
โอ้มาดักหน้า
เออกูมีฟิกกูมีฟิก
ป้อมเลยป้อมอย่าไปกลัว
ไปเอาดาร์กแน่เลย
เออกูมีฟิกกูมีฟิก
กูรู้
กูไม่มีซีซีไงจะให้กูทำอะไรได้คือพวกมึงต้อง มึงแค่ ใช้ใช้ใช้กันซีซีของกูให้เป็นประโยชน์อะไอ้เหี้ยแต่พวกมึงแม่งไม่ทำอะไรเลยไอ้เหี้ย เดินทางวันดาวเท่าเดิม
ปกติสัจธรรมมนุษย์
ถอยมาดิโอ้ไอ้ควายเอ้ย
โอ้กูโดดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ดวงเจ็บอ่ะ ไม่เจ็บเลยเฮีย
ดวงชนกูเลยสัส มันเข้ามาตอนที่กูเคลียร์คีย์ตอนกูตอนกูใช้สกิลหนึ่งเสร็จไปแล้วไอ้
หยุดพุ่มหยุดพุ่มหยุดพุ่ม เอาออกทำไมอะเรียบร้อย
โอ้ยเจ๊งไอ้เหี้ยเจ๊งไอ้เหี้ย
ไม่ต้องออกไอ้เหี้ยหยุดพุ่มในพุ่มมึงไปเลย เราจะดูมันว่ามันทำอะไร
กลาง โอป่า
กูรอกูรอ
โอ้เหี้ยมัน
กูรอกูรอกูอึดมาก
ล้างให้กูล้างให้ ไปเลยไปเลยไปเลยบล็อกอยู่บล็อกอยู่
อะไรมันเปรี้ยวนะไอ้เหี้ย
ล้าง บนด้วยบนด้วย
ทำไมต้องเป็นแวนวะตัวอื่นไม่ได้เหรอ
บนหน่อย มาสู้กับโจ๊กอะ
คาฟงคาเฟ่ลาวิว ไม่เล่น อมร้อยได้มึงมันไปปิดมึงเต็มเลย เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
โจ๊กอยู่ปัน
โลนะ หมดทั้งโลพอแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สโลว์
ไป ผมทำเว็บส่ง
มันไล่กูตั้งแต่ตรงกลางมายันตรงนี้ไอ้เหี้ยมึงดูมันดิ
ใจมึงก็รักเกิน
โยกูตัวหนึ่ง
เฮ้ยช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
ไปกันลงวิ่งไป
ไม่ทันวะไอ้เหี้ย ทันดิทันดิทันดิ
ไปดิเปิดเอา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเปิดไลน์หน่อยไลน์หน่อย
ได้ดีได้ดีวิ่งอยู่วิ่ง
ยึดเลยยึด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  อมพันนี่ให้ได้ไว้
เออกูรู้
กูกูไล่ไอ้นี่อยู่
ไล่ดิ เหี้ยเนี่ยต่อไอ้สัส บ้านคนหนึ่งบ้านคนหนึ่ง
ไม่จะตาย
ร้อยกอดเกอร์ไอ้สัส กลับกูกลับเองกูกลับเองกูกลับเอง ไปกลับมา
ไอ้อะไรเมดมันจะตายแล้วคืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยสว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 ย ไอ้สุดบอ
เปิดถอยดิเหี้ยด้วงอยู่ไอ้ห่า
สโลให้ไงมึงไปเจออันนั้นนะโจ๊กนะ เปิดแบบ เปิดเรื่องเลย
เอาดิ โนคอมเมนต์เน้นคอมโบไอ้สัส
มึงไม่ใช่หายากูไม่กลัวหรอกไอ้สัส อย่าเพิ่งบวกนะ
แม่งจะไปแล้วเนี่ยมึงคุมไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันสับน่ะมันกูมีแต่ล้างซีซีเฮียกูไม่มีซันให้
เหี้ยโอ้ไม่ตายเอ้ยสวยเออ ทำล้างอยู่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 
กำลังไปรับ
ไม่มีใครทำกลางหรอไอ้เหี้ย ดวงนี่ดวง
ไอ้เหี้ยดวง
โล
แรงจัดเลย
ตาย
สวยสวยสวย เฮ้ยด้านล่างล่างสูงล่างสูง น้องมากันล่างคนหนึ่ง
กูเอาบ้านไปเอง
นั่นแหละนั่นแหละ
ได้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 คีปกำลังจะเข้า
โจ๊กกำลังจะเกิดว่ะ
คีปมึงเดินช้าจังวะ โนสโลเฮียอะไรเนี่ย
ร้อยล้าง
โอเค
กูส่งไปคุยลากกล้วยแล้ว
แตกไอ้เหี้ย
ไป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 
เฮ้ยเอาเอาจบเลยเลยนะจบเลยเลยนะกูดันล่างมาให้เนี่ย
โอเคโอเคเอาเลย
ไม่ได้โอมามา
เรียบร้อยซาชนะ เราล่างมาให้แล้ว
กูสโลให้อยู่
ชนะเว้ย
มีบ้านอยู่ไอ้สัตว์
เป็นไงเล่าขอดาวคืนนะครับพี่น้อง
แบมือขอ
ขอดาวคืนขอดาวคืน ขออะไรเน็ต
มึงกันแต่พวกกูไม่กันในปันเลย เอาดาวเอาดาวกูไปได้กูก็ต้องเอาคืนมาได้ไอ้เหี้ย
เออเอาดาวกูไปได้กูก็ต้องมาคืนได้สิวะ
ซีมึงน่ากลัวขนาดไหนกันเชียววะ
เออ
กูเรียนรู้จากความผิดพลาดไอ้โด้
กูรู้เลยว่ากูเจอตอนกูต้องเอาอะไรมาไอ้เหี้ย
ที่กูอยากกดเจอมันอีกสักรอบไว้สัก
เออร้องเนี่ย
คน
เอาอีกรอบไหมอีกรอบไหมจะติด
คนเดินเหมือน
สัตว์แต่ก็เจออีกเจอร้องเลยทีนี้